ของขวัญให้กับผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะเริ่มต้นที่ แปดสิบเก้า บาทค่ะ ด้านนี้กับร้านซื้อแล้วรวยนะคะก็จะเป็นของเครื่องรางของขลังสไตล์แบบจีน
เออ ไหน โอ้สวยโอ้สวยเออเก่ง
อย่างเช่น เป็นหยกแกะสลักนะคะเป็นรูปน้ำเต้าดูดซับปีเจี๊ยะเก็บเงินเก็บทองนะคะแล้วก็มีกังหันแชกงใส่ส้มด้วยนะคะสินค้าเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทที่ร้านซื้อแล้วรวย ร้านดีนามนะคะวันนี้มาพร้อมกับเสื้อผ้าสไตล์แบบจีนค่ะชุดกี่เพ้าสวยๆนะคะที่เป็นผ้าแพรหรือว่าจะเป็นผ้าพิมพ์ลายแบบทันสมัยเสื้อยืดคอกลมนะคะเพราะว่าเป็นวันปีใหม่
มองดิอ้วนแมวอ้วน เออนั่นนั่นแหละยืนมอง
เพราะฉะนั้นใครอยากได้เสื้อใหม่ๆไปใส่กันในช่วงตรุษจีนอ่ะลองมาดูได้เลยนะคะที่บูธของดีนามค่ะ
สวย
ต่อกันที่บูธของร้านอาร์ตมาเนียนะคะวันนี้เรามีของขวัญ ที่สามารถใช้เองก็ได้หรือว่าไปมอบให้เป็นของขวัญในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็ดีค่ะเป็นกรอบหมอนคู่มีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็อายุยืนยาวพร้อมกับมีการพิมพ์ตัวอักษรจีนนะคะที่เป็นความหมายดีๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคำว่ามีความสุขร่ำรวยโชคดีนี่นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นของของวัสดุดีนะคะนี่ก็จะมีให้เลือกทั้งกระเป๋าสตางค์ใบสั้นใบยาวกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายนะคะ
สวย
ต้องรวยนะคะก็สำหรับใครที่บอกว่าอยากจะบูชาองค์ไหนนะคะสามารถสอบถามได้เลยเขาก็จะมีแบบให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะมี ตะกรุดไทยตรีพินาศ หรือว่าจะเป็นพระพิฆเนศนะคะไอ้ไข่ก็มีนะคะ อ๋อแล้วก็จะมีเป็นสีผึ้งครูบากฤษณะนี่นะคะนี่ก็
สวยสวยมอง
จะมีแบบว่าหลากหลายสายมากๆเลยทีเดียวนะคะใครที่สนใจนะคะยันห้าแถ